สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้องจ๋า พาชมสวนกุหลาบพี่น้อง กุหลาบออกแล้วออกเต็มสวนแล้ว เช้านี้อากาศก็ดีตามเดิมแล้วพี่น้อง มามามาชมน้ำสวนกุหลาบน้ำกัน ได้เวลาชมกุหลาบแล้ว ต่อไปก็ไปชมเห็ดเนาะพี่น้อง แอดผึ่งมาตอมดอกกุหลาบพี่น้อง เพิ่นมากินน้ำหวานมากินเกสรเนาะ งามงามพี่น้องอ่อนซ่อนเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ อ่อนซ่อนแห้ง มีนางแบบรีวิวกุหลาบ <laughs> พาเบิงนางแบบรีวิวกุหลาบตอนถ่ายพร้อมพี่น้อง <laughs> นางแบบเมลานีเบิงพี่น้อง เอ่อดกจนงากอง ดกจนงากอง อันนี้ดอกเอ่อ อันนี้ดอกสีส้มค่ะ หอมห่วยๆเด้อพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้อันนี้ดอกสีส้มอยู่สูงสูงพี่น้อง เก็บมาใส่แจกันก็เก็บ สวยเนาะพี่น้องเนาะสะออนน้ำข่อยบ่พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าสะออนบ่ <laughs> นี่อันนี้อันนี้พันธุ์น่ะ อันนี้พันธุ์บานเย็นเนาะพี่น้องเนาะ สวยจนงากอง สวยละลาย เบิ่งกุหลาบซื่อๆก็มีแห้งบ่พี่น้องว่า <laughs> เพิ่นน่ะเอ้ยอ่อนซอนอ่อนซอน อ่อนซอนเพิ่นละติเจ้าอ่อนซอนบ่ เป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่ม กีบกุหลาบไปเฮ็ดอ่าน้ำมันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะน้ำมัน ทาผิวหอมระเหยเตะ <laughs> น้ำมันหอมระเหย นี่พี่น้องจ้า เอามาให้หมู่เจ้าเบิ่งนำ มาแย่งสวนกุหลาบ สวนกุหลาบยายกลมฝรั่งเศสพะนะพะนะ <laughs> แดดกระซอง แดดกระซอง แดดตอนเช้า ตอนนี้เช้าของแปดโมงเช้า แปดโมงเช้า แต่บ่แม่นเก้านาฬิกาเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่ขากันสั่น อาจจะ วินเวียนศีรษะแน่เด้อ <laughs> นะพี่น้อง อันนี้คล้ายๆดอกกุมารทองเนาะ ดอกคล้ายๆดอกหอม สีม่วงงามๆ อันนี้คือราสเบอร์รี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เป็นอ้อมก่อเนาะ นี่แหละพี่น้องเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดนี่โอ้ยดอกดกขนาดเด้อพี่น้องจ๋า กุหลาบอะ ได้ผลดีๆเด้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะเฮ็ดให้รากร่วนซุย แล้วก็ออกดอกออก ออกดอกออกผลหนาตึ๊บแต่ต้องเอ่อต้องตัดเด้พี่น้องเวลาออก ออกหมากแล้วตัดถิ่มตัดออกไปตัดออกเพราะว่ายังให้เพิ่นเป็นดอกไม้อันนี้จีสางหลางอยู่แต่บาง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งรอรอรุ่นรอบสองเพราะว่า เอามาให้พี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ลักษณะนี้แหละพี่น้อง ข่อยข่อยเคยช้ำเด้ข่อยช้ำขึ้นมาดอกสีแดง ช้ำก็ได้พี่น้อง นี่มาเบิ่งมุมนี่มุมนี่ก็ดอกสวยอันนี้แอปเปิลที่ทายมือเจ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งมันดกข่อยจะเอามาตำเพิ่นบอกว่าให้ตำย้ายพะนะ ในดกคักแด เบิ่งแอปเปิล ดกคักแดเบ้าใจ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ว่าพันธุ์สำหรับ ทำน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ทาผิวเนาะนี่สีขาว ข่อยมีสองต้นบ่ต้องไปเก็บในป่าหญ้าคันสิเห็ดอ่ะ หอมนี่ยางหอมเลย เป็นยังสีอันนี้พันน้อย อันนี้พันสีส้มค่ะพี่น้องสีแดงข่อยตัดไปใส่แจกันแล้ว นี่อันนี้พันสีส้มเดี๋ยวสิมาตัดอีกหอมหอม พี่น้องจ๋าหอม ยังหอมเลย นี่ อันนี้สีส้ม สดชื่นพี่น้องช่วงหน้าร้อนเนี่ย บ่ไปใส่กันยางออมสวน มีองุ่นด้วยแหละเขาปลูกองุ่นด้วย อันนี้สีสีชมพูคอยต้องงัดออกจากนี้เพราะว่ามันงำเนาะพี่น้องเนาะมันงำเนาะ คอยต้องงัดออก เอาไปเจียวไปปลูกหน้าบ้าน มีองุ่นด้วยแหละ อันนี้องุ่นเขานะ กำลังยอดรัวๆเดี๋ยวคอยเอายอดไปลวกกินเพราะถ่ายกินหน่วยดอก อืมแถมด้วยหมากแอปเปิลพี่น้องกากสากอยู่ เอาให้เบิ้งแล้วล่ะแต่ว่าอยากให้เบิ้งอีก สำหรับพี่น้องที่ต้องการเบิ้งหมากแอปเปิลหน่อย ปีนี้ดกคักเดี๋ยวเขาต้องเอาปีนเอ่อเพิ่นว่าถ้าหน่วยดกๆจงดึงออกพะนะพี่น้องเพราะว่าคันซั่นมันสิงำกัน ไปไปเบิ้งหน้าบ้านบัดนี้พี่น้องไปเบิ้งต้นหน้าบ้าน ต้นหน้าบ้าน สวยงามเลย ต้นหน้าบ้านโบตันข่อยก็มีได้พี่น้องมา มาเบิ่งต้นหน้าบ้าน โบตันก็มีนะจ๊ะโบตัน นี่ความเขียวของคงเคียงหัว โบตันล่วงโรยแล้วนี่ค่ะโบตันโบตันล่วงโรยแล้วโบตันโบตัน นี่นี่โบตัน นี่จ้าโบตันหอมหอมโบตันโบตันสีขาว ปีนี้แมงบงมากินโบตันมาดูต้นข้างหน้าจ้าต้นหน้าบ้าน แล้วพี่น้อง อันนี้ต้นหน้าบ้าน ยางนอกกับสีสันแน่จักหน่อย นี่พี่น้องจ๋าต้นหน้าบ้าน สวยงามบ่พี่น้องตามท้องลายบ่ นี่ อันดกจนงากองพี่น้องต้องหาไม้ค้ำ ปานต้นกล้วย ผู้ลังคน มื้อนี้แหละสิเอาไม้ค้ำมาค้ำ อันนี้ตัว ตัวเก็บเนาะนี่ตัวเก็บ ถ่ายรูปบ่พร้อม พันธุ์สีขาวอันนี้กลีบเขาจะบางเนาะพี่น้องเนาะกลีบเขาจะบางอันนี้พันธุ์สีขาวค่ะพันธุ์สีขาว นี่สีขาว ขาวกับบ่ขาวเลยเด้อพี่น้องออกมาเลียงเลียงอันนี้ถือแดดอาจสีขาวแน่จักหน่อยนี่ พันธุ์สีขาว สวยงามนะพี่น้องสำหรับท่านหญิงนะคะสำหรับท่านหญิงที่ชอบดอกไม้นะคะท่านชายคงไม่เท่าไหร่นะคะขอโทษด้วยที่เคียงตาท่านชายด้วยค่ะเด้อท่านชายดูให้จบนะมีของดีตอนท้ายมีนางแบบนะพี่น้องนางแบบนางแบบ ท่านชายถ้าจะดูนางแบบในตอนท้ายเด้อ แต่ท่านชายรำคาญดอกไม้ยายกลมแอนบาร์นี่สวย สำหรับท่านหญิงโดยเฉพาะนะคะ ท่านชายดูให้น้ำในเด้อ <laughs> ขาดดอกไม้ว่าได้เด้อท่านชายก็ได้ <laughs> ดอกไม้เหมือนสตรีนะท่านชายค่ะ <laughs> สำหรับพี่น้องท่านชายเบิ่งให้ข่อยในเด้อแต่สิว่าเอ้ยเอาดอกไม้มาให้คนเบิ่ง บักยาวเบิ่งให้ข่อยจบแหน่ <laughs> บ่มีตลอดดอกท่านชาย <laughs> เดี๋ยวหนาวพวกเจ้าสิเห็นแต่หิมะแหละ <laughs> ตอนนี้มันร้อนแล้วมีกุหลาบกุหลาบอาจังปางให้หมู่เจ้าเบิ่งท่านชาย ถ้าหนาวมาจะมีแต่หิมะเด้อค่ะเด้อ <laughs> เสียงเพิ่นตัดหญ้าพี่น้องอันนี้ดอกดอกสีม่วงก็สวยในสีม่วงก็สวยนะคะอันนี้ก็ไปถอนของเขาออกมานะเขาถอนเคียงหัวแล้วมาเสียบแล้วก็งามเลยนี่พี่น้องเป็นปุ้มเป็นโงนอยู่นะคะเนี่ย เป็นปุ้มเป็นโงนนะ โอ้ยข่อยข่อยหมุนป้าไทยให้หมูเจ้าได้เนี่ยหมุนหน้าบ้าน ความงามสะออนพี่น้องตื่นขึ้นมาว่าทำอะไรเหรอต้องย่างอ้อมสวนเลาะสวนแหล่งแข่งแหล่งแข่งก่อน ท่านชายดูท่านชาย <laughs> ท่านชายอย่าท่านชาย อย่าดูทุ่งไงเสน่ห์ คลิปนี้คลิปนี้ท่านชายเซ็งกันเนาะยังเอาดอกไม้มาให้เบิ่งแต่ท่านชาย <laughs> คลิปนี้ท่านชายเซ็งเลยแหละ <laughs> สวยค่ะสวยมาชมด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ งามบ่ งามบ่เอาเอานิ่งๆกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพนิ่งกันนะ <laughs> เอานิ่งๆเนาะพี่น้องเนาะ ใจละลายอีกไม่นานก็สิคูโคบแล้วพี่น้องจะคูโคบหล่นเต็มดินเด้อใบใบมัน ข่อยมีเห็นเพิ่นเอาไปเฮ็ด น้ำอบไว้ถ้าอาบน้ำมันพี่น้อง เป็นน้ำหอมไหม จากกลีบดอกกุหลาบพะนะ พวกเจ้าว่าข่อยสิมีเวลาเฮ็ดบ่ บ่แม่นสิมีเวลาแต่ไปเฝ้าไร่หมู่เจ้า <laughs> อยากเฮ็ดอยู่เพราะว่าเวลามันโลนขูโขบนี่หลายหลาย อันอันนี้อันนี้เป็นดอกชมพูพันธุ์ใหญ่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋านี่ชมพูพันธุ์ใหญ่เขาจะบานตึงเฮิงนะถ้าบานน่ะถ้าบานออกมาจะเป็นตึงเฮิงเลยเด้อ นี่มาให้เบิง อยู่หน้าต่างหม่องข่อยนอน แต่เปิดหน้าต่างออกมาพี่น้องชมสวนกุหลาบเลย อันนี้อันนี้พี่หานแล้วตัด นี่นี่อันนี้พันธุ์สีชมพูเนาะกำลังสีออกมันจะเป็นตึงเฮิงอันอันนี้พี่หานตัดพี่น้องมันสิกองมาเลยหมองทางอย่าง พี่หานเล่ายานกอตาข่อยแล้วก็เลยตัดออกเดี๋ยวสิเมียสิบ่เห็นหุงเล่นโทรศัพท์ ก็เลยตัดออก อาจจะแห้งแน่จังน้อยได้อพี่น้องเพราะว่ามันห่อนเนาะ เออย่างวนไปวนมานี่แหละพี่น้องจ๋าโอเคเด้อ ขอบคุณทุกกดไลค์ขอบคุณทุกกดติดตามขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี อันถือเลขรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองก็ได้แล้วก็บินมาเบิงกุหลาบบักสวนยายกลมในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เขามาเบิง หนึ่งเม้นคือหนึ่งกำลังใจ คือหนึ่งรอยยิ้มของคนทำ YouTube เนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะคอยสิจบด้วยท่าใดเฮ้ท่ายิ่งแขวบ่ เอาท่านี่แหละ <laughs>